ครับผมสวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยนะครับ กับพรานนครนะครับผม ตอนนี้ผมก็ออกมาตามผึ้งเหมือนเดิมนะครับ เจอตัวครับผม กำลังเก็บน้ำหวานจากดอกหญ้านะครับ เนี่ยครับ ขับรถดูไปเรื่อยนะครับผม ก็ดูตามดอกหญ้าไปเรื่อยนะครับผม พอมีนะครับ ก็จะเป็นป่ามันนะครับผม ครับ เป็นป่ามันนะครับ ส่วนอีกด้าน ก็จะเป็นป่านะครับ ผึ้งก็น่าจะอยู่ในป่านี้แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเข้าไปทางไหนนะครับ จะมองดักตามชายป่านะครับผม ถ้ามีผึ้งก็คงเห็นตัวบินเข้าบินออกนะครับ ถ้าจุดนี้ไม่เห็นก็คง ก็ต้องต้องไปมองอีกจุดหนึ่งนะครับผม จุดอื่นนะครับ เหมือนมีตัวบินนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับผมแต่ยังดูไม่ออกนะครับว่า จะเข้าทางนี้หรือว่ามีตัวบินผ่านมาเฉยๆนะครับ เหมือนมีตัวครับผม มีตัวบินนะฮะ เนี่ยครับเหมือนมีมีตัวบินออกมานะครับผมนั่นแหละครับ เหมือนเข้าไปทางนู้นก็มีนะครับออกมาทางนี้ก็มีนะครับผม ต้องดูดีๆว่า เข้ารังหรือว่า ยังไงนะครับ นั่นแหละครับ มีตัวบินออกมานะครับผม ต้องดูดีๆครับ ยังไม่เห็นครับจุดนี้ มีตัวบินเข้าไปครับผมเมื่อกี้มีนะครับ นั่นแหละครับบินเข้าไปครับ ช่วงนี้ครับผม มีตัวบินครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ถอดกุญแจรถครับผมเข้าไปดูกันนะครับ รก ค่อนข้างจะรกครับผม นั่นแหละครับมีตัวบินนะครับผม ออกมาจากทางนี้ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูครับผม เมื่อกี้ผมเห็นเข้าทางนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ เห็นแวบลงทางนี้ก็มีนะครับ ผมดูทางนี้ก่อนดีกว่า อ่ะครับผม ผมไม่เห็นตัวนะครับก็เลยขึ้นต้นไม้นะครับผม ให้มันมีช่องนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมดู มีตัวบินผ่านนะครับผม นี่แหละครับ มันจับจุดไม่ได้ครับผม ไม่รู้ว่าผึ้งแตกรังหรือเปล่านะครับ นั่นครับ บางตัวก็บินอ้อมเฉยๆนะครับ นั่นแหละครับ ตรงนี้นะครับ นะครับมีตัวบินอ้อมเต็มเลยครับผม ไม่รู้มายังไงนะครับ นี่ครับผมอยู่บนต้นไม้นะครับ ข้างล่างไม่มีช่องเลยครับผมรก ก็เลยมองไม่เห็นตัวนะครับเลยต้องขึ้นต้นไม้ดูนะครับผม เจอตัวนะครับแต่ยังจับจุดไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปดูข้างหน้าตรงนี้นะครับเพราะมีตัวบินออกมานะครับผม ลงครับ ผมลงจากต้นไม้แล้วนะครับผมนี่คือต้นไม้ที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ลงมาเรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ผมดูนะครับ เห็นผึ้งไปทางนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ เดินดูตัวไปเรื่อยๆครับผม มองหารังไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถึงช่องนะครับผม ถ้าเป็นช่องแบบนี้นะครับ ผมก็จะดูตัวนะครับผม ถ้าผึ้งบินผ่านแล้วก็จะมองเห็นนะครับผม อันนี้เยื้องนิดนึงนะครับ ไม่เห็นครับ ค่อนข้างที่จะรกนะครับผม เราก็มองหารังไปด้วยเลยนะครับ พอถึงช่องเราก็จะดูตรงนี้นะครับผม มีตัวไหมนะครับ เหมือนจะมีนะครับผม เหมือนจะเห็นตัวบินนะครับ อ่าเหมือนจะเห็นตัวบินครับผม เหมือนจะมีตัวบินตัดไปอย่างนี้นะครับ ดูอีกครับผม อ่ามีตัวบินครับผม ตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้เห็นสองสามตัวไล่ตูดไปเลยนะครับผม ไปดูข้างหน้าอีกครับผม อ่าครับผม มีตัวนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผม ไปต่อครับ ไปดูนะครับ อ๋อเจอแล้วครับผม เจอรังแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ รังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับผม <laughs> แต่ว่านะครับ เดี๋ยวดูตัวก่อนครับผม จะเห็นตัวผึ้งบินไปออกไปหากินนะครับผม เดี๋ยวดูรังผึ้งก่อนครับ ใหญ่นะครับ แต่ เหมือนเดิมเลยครับผม รอครับผม โคตรเซ็งเลยครับ ดูดีๆครับผมเผื่อจะตีได้นะครับ ถ้าอย่างนี้คงไม่ได้ครับผม ผมจะให้ดูตัวผึ้งนะครับ ที่บินออกไปนะครับ ครับยิ่งไกลรังยิ่งเยอะนะครับผม นี่แหละครับ บินเข้าบินออกนะครับผม คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ จะตามยากหรือว่าตามง่ายนะครับ รังนี้ก็ไม่ยากครับผม เราเป็นคลิปที่ตามสดๆนะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับนั่นแหละครับ ย้วยเลยครับผม มีลมพัดมาย้วยเลยนะครับ ก็ต้องรอเช่นเคยครับผม ถ้าเราเห็นตัวนี่จะตามง่ายนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม รอไปก่อนนะครับ ไปที่อื่นต่อครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ